กับเสียงท่านที่คุณอาจารย์ครับคณะผู้ฝึกสมาธิที่ได้มาปฏิบัติธรรมที่สวนโมกข์นานชาติได้ฟังคำบรรยายสองครั้งในเรื่องการอบรมธรรมและการอบรมจิตก็ยังมีข้อสงสัยบางประการที่จะขอเรยียนถามเรื่อความกระจ่างและเป็นแนวปฏิบัติต่ตอไปไป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับธรรมะและอนาคนสติอันนี้ข้อแรกถามว่าจิตว่างคืออะไรแล้วก็ เราจะมีอันจิตว่างโดยที่ไม่ต้องฝึกอานาปตัสติได้ไหมทำไมถึงฟังม่ไปถูกเสียงมันเป็นยังไงจิตว่างไม่ใช่ไเ,เครื่องมันเป็นยังไงมั้มันมันล้อง,ป,งออปัญหาว่ายังไง จิตว่างนี้คืออะไรอยากเข้าใจว่าเรื่องจิตว่างที่ถูกต้องเนี่ยคืออย่างไรแล้วเมื่อปฏิบัติอณารปัญสติแล้วจะได้จิตว่างเป็นอย่างไรจิตว่างนี้จะมีโดยไม่ต้องปฏิบัติขณารปัญสติได้หรือไม่การถามเพื่อให้เห็นความสำคัญของการฝึกขณะปณสติอยากจะทำความเข้าใจ เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าปัญหาเพราะว่ามันมีอยู่สองชนิดปัญหาบางปัญหามันก็ถามถามเล่นเล่น โดยไม่มีปัญหาปรุณาช่วยฟังให้ดีปัญหาบางอย่างบางถามโดยไม่มีปัญหาปัญหาที่อีกอย่างหนึ่งเป็นปัญหาแท้จริงถามโดยที่มันมีปัญหาปัญหามีสองความหมาย มีปัญหาภายในคือสิ่งที่มันกำลังรบก,กวนอยู่รบก,กวนอยู่นะมันเป็นปัญหาหาความสสุขไม่ได้มันรบก,กวนอยู่มันก็มีสิ่งที่เรียกว่าปัญหา่านะนมีปัญหาอย่างนั้นรบก,กวนอยู่ให้มันจึงไปถาม เื่อหาทางที่จะแก้ปัญหานั้นซึ่งมันเป็นปัญหาภายนอกภาษาฝรั่งก็ดูมันมีอยู่สองคำกันไอ้คำว่า problem มันมันรบกวนอยู่ข้างในแล้วก็ทำให้เกิดเป็นคำพูดเป็นคำถามขึ้นมาภายนอกมันก็เรียกว่า question หรืออะไรกันนองนั่น ปัญหาข้างในเรบควรทนอยู่ไม่ได้ทาให้มีปัญหาข้างนอกแล้วก็มาถามเพื่อไปแก้ปัญหาข้างในนี่เป็นปัญหาที่แท้จริงถามและตอบแล้วก็มีประโยชน์แต่ก็มีคําถามบางอย่างถามโดยไม่ได้มีปัญหาข้างในนะถามเพราะอยากรู้ถามเพราะว่าจะเอาไปเป็นความรู้ เล่นงานคนอื่นก็นมีทีปัญหาอย่างนี้ไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริงแล้วก็ไม่ค่อยจะคุ้มค่าของเวลาที่จะเอามาถาม <c oughs> มาตอบกันที่ถามว่าจิตว่างคืออะไร เอามาแต่ไหนพูดคำคำนี้เอามาแต่ไหนพูด <c oughs> หรือว่ามันได้ยินมาได้ยินมาไม่เข้าใจไม่เข้าใจเมื่อไม่เข้าใจก็รบกวนอยู่ข้างในจึงต้องเอามาถามให้ตอบแต่เป็นเรื่องที่ไปได้ยิน <c oughs> มาจากที่อื่นไม่ใช่สิ่งที่รบกวนอยู่ข้างในมันก็ไม่ค่อยรู้จกักอ่ะ ไม่ค่อยรู้จักตัวปัญหาถึงแม้จะตอบมันก็ไม่ค่อยรู้จักตัวปัญหาหรือหรือทำตอบนั้นเพราะฉะนั้นผู้ที่จะรู้จักจิตว่างดีก็จะต้องถูกจิตวุ่นรบกวนอยู่แล้วเขาก็าอยากจะกําจัดจิตวุ่นเพื่อเป็นจิตว่างนี่มาตอบด้วยเองอะจิตว่างคือไอ้สิ่งที่มันจะระง,งับจิตวุ่น <c oughs> มันก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าอะไรจึงต้องถามทีนี้ว่าจิตว่างคืออะไรตอบย้อนหลังไปก็คือสิ่งที่จะระงับจิตวุ่นนี่เป็นปัญหาจริงเป็นปัญหาตัวจริงที่มาพูดกันนี่เป็นปัญหาตัวหนังสือเอามาพูดเอามาถามมันก็ กันได้ก็มีประโยชน์บ้างนะเป็นอีกระดับหนึ่งจิตว่างก็เอาตามความหมายธรรมดาเลที่เราใช้คำคำนี้พูดกันอยู่จิตว่างไม่ได้ไหมายความว่าไม่มีจิตนะมีจิตแต่ว่างจิตว่าง, <c oughs> างที่คำว่าว่าง ร็มมหมความว่าไม่ติดธุระอะไรไม่ไม่ติดธุระอะไรมันเราว่างเราไม่ได้ติดธุระอะไรถ้าจิตไม่ได้ติดธุระกับสิ่งรบกวนจิตหรือปัญหาตองจิตก็เรียกว่าจิตว่างแี้ว่าจิตว่างได้เหมือนกันอีกทางหนึ่งที่กลับกันก็คือว่าไม่มีอะไรรบกวนจิต ก็เรียกว่าจิตว่างเหมือนกันที่ไม่จิตไม่ไปติดอยู่กับอะไรเรียกว่าจิตว่างแล้วก็ไม่มีอะไรมารบกวนจิตเลยจิตเวลานั้นมันก็ว่างนันก็มีผลคล้ายๆกันแต่ว่าเรามองดูกันคนละทางที่จิตไม่ไป ไม่ไปจับอะไรไม่ไปติดอยู่กับอะไรมันก,ก็สบายดีคำตอบเรามีว่าจิตว่าคือจิตที่ไม่ไปจับช่วยอะไรอยู่ด้วยอุปาทานแล้วก็ไม่มีอะไรมารบกวนจิตก็ <c oughs> เป็นเหตุให้เรามีความสงบสุข ไม่ถูกรบควนมีความเยือกเย็นเป็นอิสระมองในแง่ที่ว่าจะได้รับก็คือว่าอิสระและเป็นสุขมองในแง่ที่จะทำประโยชน์ต่อไปก็จิดว่างน,นิดนีด้สามารถจะทําประโยชน์จะเฉลียวฉลาดในการที่จะทําประโยชน์ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปจนถึงที่สุด เจนหมดหน้าที่ที่จะต้องทำสรุปความว่าจิตว่างคือจิตที่ที่ไม่ไปยึดจับอะไรติดอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรมารบกวนจิตราคะจิตนี่ก็มีความสงบสุขอยู่ในตัวมันเองแล้วก็เป็นประโยชน์คือสามารถทำประโยชน์ ขพอรวมอยู่ในคําว่าสงบเย็นก็เป็นประโยชน,น,น์นั่นคือจิตว่างการทำอานนาปานสติเมื่อทำถูกวิธีก็นำไปสู่ผลสุดท้ายคือมีจิตว่างมีความหมายเป็นทางที่ว่าเป็นอิสระ ไม่มีอะไรมารบกวนจิตได้อีกต่อไปโดยเฉพาะคือกิเลสกับความทุกข์ไม่อาจจะรบกวนจิตโดยไม่ไมไม่จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปหรือถ้ามันมีปัจจัยอะไรจะให้เกิดมันก็เกิดไม่ได้เพราะจิตมันอยู่ในสภาพที่ว่างหรืออะไรสูงแสงไม่ได้นี เกี่ยวกันกับสิ่งที่เรียกว่าอานาปานสติอย่างนี้พูดอย่างเอาเปรียบหน่อยก็ว่าท่านทำอานาปานสติสำเร็จแล้วท่านก็จะรู้จักจิตว่างจะมีจิตว่างจะใช้ประโยชน์จากจิตว่างในละผลเต็มทางความหมายที่ว่าสงบเย็นและเป็นประโยชน์ นี่คือจิตคขถามคำถามต่อไปต้องการความไปจางเพิ่อมอีกนิดหนึ่งว่าเราจะมีจิตว่างโดยไม่ต้องทำอาณาพันสิทธิได้หรือไม่มีทางอื่นหรือไม่ที่จะมีจิตว่างเนีนี่ก็เป็นเรื่องทั่วไปเป็นหลักทั่วไปที่จะควรจะทราบไว้ว่าการที่จะไม่มี กิเลสรู้ว่างจากกิเลสหรือมีนิพพานหรือว่างจากกิเลสนี้มีได้เป็นสองชนิดคือเราได้ประพฤติได้กระทำสำเร็จจนมีขึ้นมาอีกข้างหนึ่งมันเป็นไปโดยบังเอิญมันเป็นไปของมันเองหรือตามธรรมชาติตามธรรมชาติ จิตว่างตามธรรมชาติก็คือว่าเมื่อยังไม่มีอะไรมาบรบกวนหรือปรุงแต่งหรือเมื่อจิตมันไม่ไปจับช่วยเอาอะไรข้าวได้เพราะว่าโดยธรรมชาติอันลึกซึ้งแล้วพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ ให้รู้ความจริงของ้อนี้ให้เห็นความจริงข้อนี้ว่าจิตนี้โดยธรรมชาติเป็นประพัดสอนคือเรื่องแสงแต่ว่าจิตนี้ไปเศร้ามองไปเมื่อมีอุปกิเลสเข้ามาครอบงำไม่ประพัดสอนคือมีกิเลสเข้ามาครอบงำก็เป็นไปนตามกิเลส พอหมดเรื่องของกิเลสว่ากลับสู่ความเป็นประพัสสอนเลยมัน,ม,น,ม,น,ม,นมันกิเลสมากเกนินไปติดต่อกันไปจนไม่ค่อยจะมีระยะที่เป็นประพัฒสอนนี่เกิดบ,บังเอิญมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ทําให้กิเลสเป็นอุปกิเลสเข้ามาครอบงําไม่ได้มันก็เป็นประพัฒสอนได้เหมือนกัน คือกิเลสในรกวนโดยธรรมชาติทั้งทั้ง24ชั่วโมงหรือทุกทุกวินาทีเวลาที่มันไม่เกิดโดยธรรมชาติมันก็มีอยู่นีม่มีเหตุบังเอิญโดยเราไม่ได้ตั้งใจไม่มันไม่มันเกิดมันก็ไม่เกิดมันก็มีอยู่แล้วเราตั้งใจใทำทำลงไปจริงๆ ปฏิบัติลงไปจริงๆสํางเร็จประโยชน์มัเกิดไม่ได้นี่มันก็มีอยู่นั่นจริงเป็นของธรรมดาที่ว่าจิตว่างอยู่ตามธรรมชาตินั่นก็มีหรือบังเอิญก็ไปอยู่ในท่ามกลางสิ่งแวดลอ้อมมันที่ทิีเลศเกิดไม่ได้ เช่นคุณกาลังฟังพูดอยู่อย่างนี้กิเลสเกิดไม่ได้ไม่ก็มีหรือประสบความสาเร็จในการปฏิบัติกิเลสไม่เกิดก็มีดูเองว่ามันมีได้ทั้งสามขั้นตอนถ้เรามีธรมมธรมชาติตามธรรมชาติเกันมามันก็ไม่ได้สร้างมาให้ให้มีกิเลสตลอดเวลาอย่างพระพุทธเจ้าท่านได้สัตว์แล้ว,ว่า จิตนี่ประพัดสอน <c oughs> ต่อเมื่อกิเลสเข้ามามันจึงจะสูญเสียประพัดสอนเมื่อกิเลสไม่เข้ามา <c oughs> อุป,ปะแปลว่าเข้ามาอุปะกิเลส <c oughs> มีบาลีชัดเจนว่าราโคอุปกิเลโตโทโซอุปกิเลซโมโหอุปกิเลโต ราคะหรือโทะหรือโมะหะอะไรมันจะเข้ามามันเข้ามาก็ไปดูปฏิเลสบุกรุกเข้ามาจิตก็สูญเสียความเป็นสัพพะสอน,นคือความว่างบุตรชนเราก็มีความว่างชั่วเวลาชั่วขณะที่กิเลสไม่เกิดขึ้นหรือไม่มีปัจจัยให้กิเลสเกิดขึ้นเราก็ว่างอยู่เป็นระยะ แต่ถ้าเราอบรมจิตดีปฏิบัติรมสำเร็จอบรมจิตถึงที่สุดเป็นพระอระหันต์จิตนั้นเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนสภาพไปถึงกับว่าไม่มีอะไรมาบุกรุกเข้ามาได้ไม่มีอะไรบุกรุกเข้ามาได้จิตนั่นก็เป็นพัฒสอนอยู่ตลอดเวลาคือจิตของพระอระหันต์ดูเองว่า ว่างเองได้อย่างไรว่างตามธรรมชาติได้อย่างว่างโดยเด็ดขาดได้อย่าง